คุมแคล กินคลีน นับคาร์บ คีโต ไอ เอฟ ทำมาหมดหรือยังคะ ถ้าหุ่นยังเหมือนเดิม ไขมันไม่หายไป การเผาผลาญไม่ดีขึ้นสักที อาจจะมีบางเรื่องที่เราลืมคิดถึงนะ สวัสดีค่ะทุกคนกะทิบอดี้บิ้วกับท่านกะทิหนึ่งนาที วันนี้มาเล่าเรื่อง ต่อมไทรอยด์หัวใจเครื่องเผาผลาญที่ใครหลายคนยังไม่รู้จัก ต่อมไทรอยด์คือศูนย์ควบคุมระบบเผาผลาญของร่างกาย มันผลิตฮอร์โมน ที สาม และ ที สี่ ที่สั่งให้ร่างกายเร่งเครื่องหรือผ่อนเครื่องเผาผลาญ ถ้าไทรอยด์ทำงานต่ำ เมตาบอลิซึมจะช้าลง ร่างกายจะ burn พลังงานได้น้อย ส่งผลให้น้ำหนักขึ้นง่าย เหนื่อยง่าย หนาวง่าย ผิวแห้ง ผมร่วง แต่ถ้าไทรอยด์ทำงานเกิน เมตาบอลิซึมจะพุ่ง ทำให้น้ำหนักตัวลดเร็ว ใจสั่น เหงื่อออกง่าย หงุดหงิด นอนไม่หลับ แล้วเราจะช่วยให้ต่อมไทรอยด์กลับมาทำงานได้ปกติยังไง คำตอบคือวิตามินและแร่ธาตุที่เพียงพอคือจิ๊กซอว์สำคัญค่ะ ถ้าเรากำลังพยายามลดน้ำหนักอยู่ อย่าลืมรับวิตามินและแร่ธาตุที่เพียงพอด้วยนะคะ เพราะนั่นอาจจะเป็นจิ๊กซอว์ที่ทำให้การลดน้ำหนักของเราสำเร็จก็ได้ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กดใจให้ทีด้วยนะกะทิบอดี้บิ้วท์ เทรนกับทิ lean ไม่เลิกค่ะ